หอมชื่นใจเหลือเกินเปิดฝาดูค่ะเนี่ย
ทำอะไรครับอาจารย์
หอมชื่นใจมากเลยนึ่งปูค่ะนึ่งปู กลิ่นอายของกับข้าวเมนูนี้ เมนูนึ่งปูนี่ก็ โดยทั่วไปเราจะนึ่งใส่ส้มตำแต่เราไม่ต้องใส่เครื่องใช่ไหมแต่อันนี้เราจะใส่เครื่องนะคะคลุกเคล้าด้วยเครื่องต่างๆนะคะใส่เข้าไปนะคะ ให้หอมเลยเสร็จแล้วก็ วางผักให้เรียบร้อยถ้าจะมีปลามาร่วมด้วยเราก็วางปลานะคะลงไป แล้วก็ปูก็วางลงไปตอนที่น้ำเดือดนะคะ นี่เราก็จะได้ปู ผักต่างๆแล้วก็หาเอาลงมาที่หอมมากก็คือ ผักขึ้นช่ายค่ะตอนนี้สุกพอรับทานแล้วจะยกจากตรงนี้ไปที่ถาดค่ะ
อ้าวโอ้คงอร่อยนะครับอาจารย์
ค่ะนี่ไปที่ถาดนะคะ
อ๋อยกมาแล้วอ้าว
ยกไปค่ะ
ยกเลยอ้าวไม่ร้อนละครับ
ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อน
อ๋อมีบนโต๊ะมีผักอะไรบ้างกันเนี่ย
นี่ค่ะ ก็ผัก ไว้ทานเคียงนะคะ ก็แตงกวาแล้วก็ปลายี่รา นี่คือผักชีนะคะเราก็ทาน แล้วเราก็จะทำน้ำจิ้มยังไม่ได้ทำน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มก็ ตำรากผักชีนะคะแล้วก็ใช้น้ำปลาน้ำมะนาวบีบแล้วก็ใช้ปูปูนี่มีวิตามินเยอะนะคะวิตามินโปรตีนวิตามิน A วิตามิน B รวมและก็แคลเซียมนะคะนี่แหละ จึงอยากทานถ้ามองดูแล้วมันมี เหมือนกับกระดูกใช่ไหมคะก็คือพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยมีเยอะเลยเป็นอาหารที่ น่ารับทานแต่ก่อนไม่เคยอยากทานปูคิดว่าปูไม่ดีไม่มีประโยชน์ตอนนี้พอมาค้นคว้าดูปูนี่ ควรทานอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็มี
อ๋อปูนาเหรอครับหาได้ที่ทุ่งนา
ปูนาค่ะหาได้จากแฟนนะคะพ่อยงไปหาใส่รอบ ก็จะได้มาทีละเยอะแยะ แล้วเราก็จะทานกัน
โอเคแล้วมีน้ำอะไรรู้สึกบนจานน้ำอะไรตามหูน้ำหวาน
โอเคค่ะ น้ำเต้าหู้ค่ะน้ำเต้าหู้อันนี้น้ำขิงแก่นี่ก็น้ำเต้าหู้เราก็จะบำรุงร่างกายกันอย่างนี้ค่ะ
อ้าวโอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรับประทานขอเชิญร่วมรับประทานทุกท่านนะครับขอโชคดี
เชิญมารับประทานนะคะ
ทั้งแม่ครัวผู้ทำนะครับทั้งอาจารย์ผู้ทำแล้วก็ทุกท่านจะร่วมรับประทานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ